เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 สร้างเสียงฮือฮาอย่างหนักทั่วโลกสำหรับแมตช์สุดดุเดือดระหว่างวิเวียนกง นักกีฬาฟันดาบฮ่องกง และโอริยอง มาโล เปตรง นักกีฬาเจ้าถิ่นที่เลอกองปาเล กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส งานนี้เรียกได้ว่าสมฉายาราชินีนักดาบ เมื่อวิเวียนกงสู้ยิบตา จากแต้มตาม 7-1 สู่ 12-13 พลิกชนะคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2024 กลายเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ฮ่องกง เจ้าตัวถึงกับร่ำไห้ด้วยความยินดีท่ามกลางเสียงชื่นชมจากทั่วโลก วิเวียนกง อายุ 30 ปี เป็นนักกีฬาฟันดาบเอเป้หญิงฮ่องกงดีกรีมือหนึ่งของโลก อดีตแชมป์เอเชีย 3 สมัย เหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่ 19 จุดเริ่มต้นของวิเวียนกงในกีฬาฟันดาบในวัยเด็ก เธอมีความสามารถที่หลากหลายทั้งเปียโน วาดภาพ บัลเลต์